สวัสดีครับ ไปเดินสวนแป๊บหนึ่ง ว่าดูน้ำท่วมไหม วนไปวนมารอบหนึ่ง นี่ได้หน่อไม้กิมซุงมาหน่อหนึ่ง นี่กำลังอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเลือกเฉพาะเอาที่อ่อนๆ อันไหนแข็งก็ทิ้งไป เนี่ย ลองเอามีดหั่นดูแล้ว โอ้ อ่อนทั้งอันเลย เดี๋ยวฝานให้เป็นแผ่นบางๆ เล็กมั่งใหญ่มั่ง หั่นตามยาวมั่ง หั่นตามขวางมั่ง เป็นวงกลมมั่ง แล้วแต่เถอะนะครับ เดี๋ยวต้มน้ำนะ ทิ้งสักสองครั้งนะ ตั้งหม้อ เอาสักหม้อกี่ลิตรเนี่ย หม้อลูกเนี้ย ประมาณ 2 ลิตรเนี่ย น้ำสองขัน โขลกกระเทียมพริกไทยใส่ไปเลย ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย เกลือสักครึ่งช้อนนะ แล้วก็ต้มให้เดือดนะ แล้วก็ไฟอ่อนๆ ปิดฝาเลยครับนะ ลืมไปเลยนะ ไม่ต้องแล้ว เอากลับมาดูหน่อไม้ต้มหน่อยนะ ต้มไป 5 นาทีนะ พอเดือดนะ ตักช้อนออกทิ้งน้ำไป แล้วก็ต้มใหม่นะ ให้ต้มใหม่นานหน่อย เอาสัก 10 นาที แล้วก็ทิ้งน้ำไป เอาสารอะไรที่เขาเรียกไซยาไนด์ใช่ไหม ในหน่อไม้มันมีอยู่นะ และเป็นสารอันตรายต่อร่างกาย ก็ต้ม 15 นาทีเนี่ย โห ถือว่านะ สารไซยาไนด์นี่หายหมดละนะ ปลอดภัยนะ แบ่งมาต้มตุ๋นยาจีนเนี่ย เอาพอประมาณ ที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ทำเมนูอื่นนะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ ใส่ชุดยาจีน ซื้อมานานแล้วไม่ได้ใช้สักทีนะ นี่กลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเลยเชียวนะ แล้วก็ปิดฝา เอาสักครึ่งชั่วโมงนะ ได้ที่แล้วก็นะ ข้าวสวยร้อนๆ สักจานหนึ่งนะ ตักตุ๋นยาจีนหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะ สักถ้วยใหญ่ๆ เลยครับ